เบื้องหลังของการ จัดกิจกรรม สำหรับนักเรียนนะครับ นี่ก็คือกล่อง ของขวัญเอ่อของอะไรล่ะ รางวัลสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม ในวันวิชาการ ของโรงเรียน โป่งน้ำร้อนครับ บ้านโป่งน้ำร้อนครับผม แต่ยังไม่เปิดหรอกครับ อันนี้ของคุณครูปูนะครับ มาอีกแล้วครับ เป็นกล่อง ของ ที่จะจัดกิจกรรม ในวันศุกร์นี้ครับผม กำลังเตรียมของพอดีเลย ขอบคุณครับ อ่า นี่ครับกล่องนี้ เป็นของ แม่ดาวครับแม่ดาวสินธุวงศานนท์ครับผม กัลยาณมิตร <laughs> อีกท่านหนึ่ง จากกรุงเทพครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับคือ ส่วนที่จะเป็น นำไปต้ม เป็นน้ำสมุนไพรครับ อันนี้เป็นของ พี่ประมวลนะครับจากนนทบุรี ได้สนับสนุนกิจกรรมมาตลอดครับ งานนี้พี่เขาก็ ทำให้เราได้มีจัดกิจกรรม แจกน้ำสมุนไพรเช่นกันครับ อ่าแล้วครับสิ่งที่เราจะต้องทำน้ำสมุนไพรก็คือ น้ำฝางครับต้มน้ำฝางเพื่อสุขภาพสำหรับเด็กนักเรียนนะครับ ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ พี่ประมวลนะครับแม่ดาวและก็ ครูปูครับ กำลังจะแกะดูในกล่องแล้วนะครับท่านผู้ชม แม่เหน่งเตรียมตัวแกะแล้ว เผยโฉมออกมาแล้วครับ ของ ที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยสำหรับเด็กหลายอายุครับ <laughs> เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน ระดับตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมสามครับ อันนั้นก็นี่แหละครับเป็นของ ผู้ที่มี ความ ต้องการที่จะให้เด็กในชนบทแบบบ้านเราเนี่ยครับ มีของใช้มีของชำร่วยร่วมกิจกรรมครับ ครับผม เอาละเดี๋ยว นี่คือความสำเร็จ หรือว่าเป็น ต้นน้ำครับ <laughs> ที่ที่จะจัดให้มีกิจกรรมในวันนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะ นำไปจัดกิจกรรมในวันที่สามมีนาคมครับ ที่โรงเรียนบ้านโป่งน้ำร้อนครับ
นี่อะไร
ครับท่านผู้ชม ได้เวลาเตรียมน้ำสมุนไพรที่จะไปโรงเรียนแล้วครับ เห็นไหมครับ ข้างซองจะบอกไว้ว่า สมุนไพรฝางเนี่ย ช่วยในการบำรุงโลหิตนะครับ ช่วยในการไหลเวียนโลหิตด้วย แก้ร้อนในนะครับอันนี้เป็นข้อมูล ที่ หมอพื้นบ้านใช้กันอยู่นะครับ เราก็จะผ่าไปอย่างนี้ครับใส่ไว้ในซอง นะครับเก็บ ตากแห้งอย่างดีนะครับแล้วค่อยเก็บในซอง จากนั้นแล้วเราก็แกะเอาไม้ฝางนี่แหละนะครับเป็นชิ้นๆ ต้มในน้ำนะครับ การต้มต้องใช้เตาถ่านครับท่านผู้ชม ตามหลักการแล้วถึงจะถูกต้อง ทำไมนั่นหรือครับ ถ่านไฟหรือไม้ฟืนเนี่ย จะค่อยๆลุกไหม้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ การที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามธรรมชาติ ก็จะส่งผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นการ ต้มสมุนไพรแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนจะใช้หม้อดิน แต่ปัจจุบันนี้ หม้อดินหายากก็ประยุกต์ใช้แบบนี้ยังได้อยู่รับได้นะครับ ต้มเสร็จแล้ว เราก็จะมีการกรอง นะครับเอาเฉพาะส่วนน้ำ ไว้ให้ เย็นนะครับ แล้วค่อยไปบรรจุในขวดหรือไปปรุงต่อนะครับ อันนี้เป็นน้ำฝางที่เราต้มแล้วเรียบร้อยครับ